สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการส่องพระแท้สำหรับวันนี้ก็มีพระพุทธโสธร พิมพ์2หน้าพิมพ์6767เนื้อทองเหลืองปี2497มาให้ได้รับชมและพิจารณากันนะครับว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไร สำหรับหลวงพ่อโสธรปี2497ปัจจุบันมีปลอมนะครับมีเก๊มีปลอมเยอะมากแต่ว่าเก๊ปลอมเนี่ย ต้องบอกว่าไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนของแท้เราสามารถ พิจารณาแยกแท้เก๊ได้ไม่ยากนะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นพระที่อยู่ในเลี่ยมทองเรากรณีที่เราไม่สามารถดูขอบตัดได้ เดี๋ยวผมจะบอกเบสิก วิธีการ พิจารณาเบื้องต้น หน้าจากหน้าหลังขององค์พระนะฮะ ว่าหากเจอแบบไหน เราสามารถที่จะจ่ายตังค์ได้ แต่ว่าจริงๆแล้ว จุดจ่ายตังค์เลยจะต้องดูที่ขอบตัดนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็คือขอบตัดจะมีลักษณะเป็นพระปั๊มตัดขาด เป็นใบมีดนะฮะเป็นใบมีดตัดขาดไปเลยนะฮะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราไปเจอในสนามหรือในภาวะที่เราไม่สามารถขอแกะดูขอบข้างได้ ผมก็จะบอกว่าให้เราดูตรงจุดไหนนะครับ พระหลวงพ่อโสธรปี2497นะฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์67-67ทำไมจึงเรียกว่าพิมพ์67-67นะครับ ให้เพื่อนๆดู สังเกตที่เม็ดพระศก ด้านบน2แถวของพ่อนะครับ เพื่อนๆจะนับแถวบนเนี่ยตรงนี้จะนับได้6เม็ดนะครับ1 2 3 4 5 6ส่วนแถวที่2จะนับได้7เม็ดนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับแถวบนเราจะนับได้6เม็ด นะครับ แถวล่างเราจะนับได้แถวที่2เราจะนับได้7เม็ด นะครับ เอาละครับทีนี้ หลวงพ่อโสธร ปี2497จะเป็นเนื้อทองเหลืองปั๊มกระแทกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า เรา ไปเจอลักษณะของเนื้อโลหะมีการ แตก จากการปั๊มนะฮะ แตกจากการปั๊มในพิมพ์เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เห็นร่องรอยของ เนื้อโลหะเนี่ยแตก ตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนี้อีก1จุดนะฮะ ตรงขอบองค์พระนะฮะตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้เองเนี่ยกรณีที่เรา ไปเจอในสนามหรือว่า มีคนจะเอามาปล่อยเรานะครับถ้าเราส่องแล้วเจอว่า มีลักษณะของโลหะ ชำรุดแตกชำรุดจากในพิมพ์นะฮะ ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยโอกาส แท้เนี่ย 90% แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนพระปั๊มเราจะต้อง จดจำพิมพ์ขององค์พระให้ได้ว่า พิมพ์พระท่านเป็นอย่างไรนะครับลักษณะหน้าขององค์พ่อเป็นอย่างไร ลักษณะองค์พระถูกต้องถ้าพิมพ์ถูก เนื้อได้แตกอย่างนี้ธรรมชาติได้ เราก็สามารถที่จะ จ่ายเงิน เพื่อเช่าบูชามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียดกันนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับบริเวณ ด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย ตรงซุ้มนะฮะจะมีลักษณะของการ แตกของเนื้อโลหะ ตรงนี้มันเกิดจากการปั๊มกระแทกเนื้อโลหะที่ แข็งนะฮะส่วนใหญ่จะเกิดจากทองเหลืองฝาบาท อัลปาก้านะฮะที่ จะแตกแบบนี้โอกาส ที่จะเป็นพระแท้นี่สูงเลยนะครับ เห็นไหมฮะเห็นรอยร่องรอยการลั่นการแตก ของเนื้อพระ ทีนี้ผมให้ดู การเป็นพระปั๊มนะฮะผมจะบอกเสมอว่า พื้นผิวเหรียญเนี่ยธรรมชาติของพระปั๊มจะต้องมีลักษณะของกระแสเหรียญหรือเขาเรียกฟิชชิ่งกระแสเหรียญวิ่งสาดอยู่ทั่วองค์พระนะครับ แล้วก็เม็ดพระศกนะฮะตรงนี้ซูมให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เส้นคอจะต้อง คมชัดนะครับไม่ตื้นเบอร์นะครับ สังคติ นิ้วมือ คมชัดทุกสัดส่วนนะครับ ฐานผ้าทิพย์เม็ดไข่ปลาในฐานผ้าทิพย์นี่คมชัดมากนะครับ เป็นเหมือนกันทุกองค์ทุกพิมพ์ทุกบล็อกนะครับจะต้องคมชัดมากๆนะครับของเก๊ก็จะตื้นๆเบอร์ๆนะฮะ จะบวมๆหน่อย บริเวณหัวเข่าหลวงพ่อนะครับเห็นนะครับว่า มี ร่องรอยการแตกของเนื้อโลหะที่เกิดจากการปั๊มนะครับ เล่นไม่ยากครับรุ่นนี้เล่นไม่ยากแต่ของเก๊เยอะของปลอมเยอะนะฮะ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจดจำ ลักษณะของเม็ดพระศกนะครับเม็ดพระศกจะนูนเด่น คมชัดไม่ตื้นเบอร์นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสึกเพราะเป็นพระไม่มีห่วงนะฮะเว้นแต่จะเลี่ยมเปิดหน้า เปิดหลังอะไรเงี้ยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังพื้นผิวเหรียญเหมือนกันคือมีฟิชชิ่งมีกระแสเหรียญวิ่งสาดอยู่ทั่วองค์พระ นะครับดูธรรมชาติพระให้ออกเราต้องรู้จักพระก่อนนะครับว่า พระเนี่ยเป็นพระหล่อหรือพระปั๊ม นะฮะ เราจะต้องรู้เห็นไหมฮะพื้นผิวเหรียญจะมีกระแสเหรียญสาดออก ตรงนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะครับ ทุกสัดส่วนนี่คมชัด ทุกสัดส่วนนะครับหลวงพ่อโสธรนี่จะเป็นพระที่ หนานะฮะ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ